ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำต่อวัน ให้กลายเป็นหกร้อยบาทต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีกห้าปีข้างหน้าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ร่วมคุยกับบัญชาโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นับอีกห้าปีเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็กลายเป็นประเด็นกระแสในกรุงเทพประเทศไทยนะครับสำหรับแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศต่างชาติก็จะได้รับรู้ข่าวกันบ้างแต่ว่าก็กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่งก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะฮะ หกร้อยบาทค่าแรงขั้นต่ำต้องได้ปริญญาตรีป้ายแดง สองหมื่นห้าพัน บาทต้องสตาร์ทได้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมเลยนะครับว่าค่าแรงขั้นต่ำทยอยขึ้นเป็นหกร้อยบาทภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ส่งเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ถามท่านผู้ชมนะฮะอันนี้เป็นคำถามที่สองแล้วนะครับหรือใครจำคำถามแรกได้ก็ตอบได้เนี่ยนะฮะส่วนคำถามที่สองก็คือว่า จะทยอยขึ้น นะค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำต่อวัน ให้กลายเป็นหกร้อยบาทต่อวันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีกห้าปีข้างหน้าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ส่งเลยครับนะฮะใครคิดว่าเป็นไปได้ก็พิมพ์คำว่าเป็นไปได้ใครคิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็พิมพ์เป็นไปไม่ได้ส่งมาเลยนะฮะเพราะอะไรทราบไหมฮะเราจะมาดูข่าวนี้ที่น่าสนใจกันนะครับเพราะว่าเราก็หาข้อมูลกันมาก็ปรากฏว่าท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าตอนนี้นี่นะฮะ ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำของประเทศไทยนี่นะครับเมื่อถูกจัดในบรรดาสิบประเทศอาเซียนเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นสองรองใครเหมือนกันนะฮะและจัดไปจัดมานี่นะครับก็ปรากฏว่าเราอยู่ในลำดับแพงอันดับ ที่เท่าไหร่ทราบไหม สองของอาเซียน ครับ ท่านผู้ชมครับค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำของไทยเมื่อเทียบกับสิบชาติอาเซียนเราแพงเป็นอันดับสองของอาเซียนเนี่ยนะครับไม่นับสิงคโปร์กับบรูไนเดี๋ยวทำไมผมจะบอกอย่างนี้นะฮะคือมีตัวเลขสิงคโปร์กับบรูไนด้วยแต่เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันให้เห็นนะครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลที่มาจากทางด้านของกระทรวงแรงงานในแต่ละประเทศเลยอันนี้เอาตรงๆเลยนะฮะแล้วก็นอกจากข้อมูลจากกระทรวงแรงงานของแต่ละประเทศในอาเซียนแล้วนี่นะครับก็มาจากทางด้านของสถาบันเก็บข้อมูลที่มีชื่อว่า Salary Explorer นะครับรวมไปถึงอัตราแลกเปลี่ยนอันนี้ต้องคิดกันด้วยเพราะแต่ละประเทศก็ใช้สกุลเงินของแต่ละประเทศแตกต่างกันถูกไหมครับเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเนี่ยในอาเซียนและไทยเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับปรากฏว่าเอาอย่างนี้ผมไล่เอาถูกสุดก่อนแล้วกันนะฮะถูกสุดเลยเนี่ยนะครับปรากฏว่าแรงงานค่าจ้างขั้นต่ำต่อวันสปป.ลาวจ่ายถูกสุดในอาเซียนเนี่ยนะครับวันละแปดสิบบาท นี่คือสปป.ลาวนะฮะถูกสุดเลยนะครับต่อมาฮะขยับขึ้นมาแพงหน่อยเมียนมาอยู่อันดับเจ็ดของอาเซียนนะครับจ่ายวันละแปดสิบสองบาทต่อวันอ่าเห็นไหมฮะนี่ก็ข้ามแค่มีประเทศไทยขั้นเท่านั้นเองนะครับลาวจ่ายแปดสิบบาทต่อวันเมียนมาจ่ายแปดสิบสองบาทต่อวันอยู่ในอันดับที่เจ็ดของอาเซียนมาอันดับหกกัมพูชาขึ้นหลักสามหลักแล้วมาอยู่ที่สองร้อย ยี่สิบเอ็ด บาทต่อวันนี่กัมพูชาจ่ายนะฮะต่อไปครับอันดับที่ห้าของอาเซียนเวียดนามเวียดนามเนี่ยจ่ายกันเรียกว่าขั้นต่ำสุดหนึ่งร้อยหกสิบสามสูงสุดสองร้อยสามสิบสี่บาทต่อวันเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างจะกว้างเพราะฉะนั้นเวียดนามเนี่ยค่าแรงตอนนี้อยู่อันดับห้าของอาเซียนอันดับหกคืออินโดนีเซียครับอินโดนีเซียเนี่ยปรากฏว่าขอไปครับ อันดับที่สี่เนี่ยคืออินโดนีเซียนะฮะอินโดนีเซียเนี่ยแรงงานขั้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะครับเอาเพดานต่ำสุดนะเขาจ่ายหนึ่งร้อยสี่สิบสามสูงสุดเขาจ่ายสามร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อวันนะครับขยับขึ้นไปอีกอันดับสามของอาเซียนคือฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับจ่ายขั้นต่ำสุดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสามสูงสุดเขาจ่ายสามร้อยห้าสิบเก้านะครับในขณะที่มาดูของประเทศไทยนี่แหละครับคือแพงอันดับสองของอาเซียนกับค่าจ้างแรงงานบ้านเราเนี่ยนะครับสำหรับประเทศไทยอยู่อันดับสองฮะจ่ายขั้นต่ำเนี่ยสตาร์ทสามร้อยยี่สิบแปดสูงสุดก็สามร้อยห้าสิบสี่ นะและอันดับหนึ่งในอาเซียนที่จ่ายค่าแรงขั้นต่ำแพงที่สุดในอาเซียนเลยเนี่ยนะครับก็คือมาเลเซียมาเลเซียเนี่ยนะครับจ่ายสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทต่อวันนี่คือข้อมูลจากกระทรวงแรงงานแต่ละประเทศ Salary Explorer และก็ใช้อัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันเอาแบบอ่อนๆนิดนึงสามสิบห้าบาทห้าสิบนี่คือสิบประเทศหามาให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับแต่สังเกตไหมไล่เรียงตั้งแต่หนึ่งจนถึงอันดับแปดเนี่ยมันจะไม่มีสิงคโปร์กับบรูไนที่ผมเว้นวรรคเอาไว้เพราะอะไรทราบไหมครับคืออย่างนี้ครับสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่มีการกำหนดค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะแต่ว่ารายเดือนของเขาเนี่ยของสิงคโปร์เนี่ยนะครับอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนเอาง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นหารสามสิบถ้าเกิดว่าสิงคโปร์เนี่ยรายได้ต่อเดือนเนี่ยนะครับรายได้ต่อวันของเขาที่สิงคโปร์เนี่ย เจ็ดพันสองร้อยสามสิบสาม บาท เห็นไหมฮะต่อมาครับบรูไนอันนี้บรูไนจำนวนคนน้อยนะครับน้อยมากๆบรูไนก็เหมือนกันนะฮะเขาก็ไม่มีค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำแต่จากข้อมูลที่ได้มาจากกระทรวงแรงงานของบรูไนแล้วก็ Salary Explorer เนี่ยนะครับบอกว่าเขาคิดเป็นรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของบรูไนรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทต่อเดือนอ่ะสามสิบหารก็เท่ากับว่าที่บรูไนเนี่ยใครทำงานที่นั่นจะมีรายได้เฉลี่ยต่อวันเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาททีนี้ถ้าหากว่าเราใส่ทั้งสิงคโปร์ใส่ทั้งบรูไนเข้าไปเนี่ยก็ต้องยอมรับสมมุติว่าสมมุติว่าถ้าเราเอาแค่ค่าเฉลี่ยรายได้ต่อวัน นั้นถ้าใส่ครบสิบประเทศเลยเนี่ยนะครับแน่นอนนะสิงคโปร์แพงสุดถูกไหมครับแล้วตามต่อด้วยครับบรูไนก็แพงสุดอีกแล้วเสร็จแล้วมันก็จะแล้วเสร็จแล้วมันก็จะขยับมาต่อที่อะไรครับมาเลเซียแล้วก็ไล่ประเทศไทยต่อมาแต่บังเอิญว่าในมาเลเซียไทยฟิลิปปินส์อินโดเวียดนามกัมพูชาเมียนมาสปปลาวเนี่ยเขามีค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำไงฮะเพราะฉะนั้นฟังแล้วท่านผู้ชมจะไม่สับสนนะฮะสิบประเทศมันมีหนึ่งถึงแปดที่มีการใช้ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำอีกสองประเทศไม่มีการกำหนดค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำแต่เป็นรายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะครับจึงได้ถามท่านผู้ชมไปไงว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำทยอยขึ้นเป็นวันละหกร้อยบาทในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับลองส่งมาดูนะครับอยากรู้นะฮะว่าท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาและแหม คุยกับบัญชาไม่แตะก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นเป็นประเด็นที่โอ้สุดยอดกันจริงๆนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับว่าแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยคิดเห็นกันอย่างไรเพราะว่าผมแจ้งให้ละว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำของแต่ละประเทศนั้นเป็นอย่างไรใครแพงใครถูกนะครับใครห่างเท่าไหร่และใครไม่มีค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำกันบ้างนะครับคุณโชคทวีบอกสวัสดีจ้าคุณสมชายบอกสวัสดีครับสมชายครับไม่น่าจะได้นะครับคุณอ้นสารฟานบอกเจ้าของกิจการคงเลิกกันหมดแล้วครับถ้าจ้างหกร้อยหมดปัญญาจ้างจริงๆนะครับคุณวราพรก็บอกเป็นไปไม่ได้นะครับคุณชัยก็บอกเป็นไปได้ต้องใช้เวลาบ้างนะครับคุณปริศรบอกเป็นไปได้นะครับคุณชาส่งดาวมาให้กำลังใจผมขอบคุณมากเลยสองร้อยห้าสิบดวงน่ารักจริงๆนะครับจากฟลอริดาเลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะฮะถามท่านผู้ชมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันตอบกันนิดนึงนะครับอยากรู้ไงนะฮะว่า ขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำแบบทยอยขึ้น กลายเป็นหกร้อยบาทต่อวันภายในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบอีกห้าปีข้างหน้าคำถามคือเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ส่งครับเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ส่งมาเลยนะฮะเพราะนั่นก็ทำให้มีการสะท้อนจากภาคเอกชนก็ดีมีการสะท้อนจากทางด้านของนักวิชาการก็ดีมีการสะท้อนจากด้านนักเศรษฐศาสตร์ก็ดีมีการสะท้อนจากด้านของซีกการเมืองก็ดีมีการสะท้อนจากทางด้านของภาครัฐบาลออกมากันยกใหญ่กันเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าตกลงกันแล้วนี่นะครับเป็นการจุดกระแสประเด็นหรืออะไรก็แล้วแต่คุณนเรศบอกว่าเป็นไปได้ถ้าหากว่าเศรษฐกิจเติบเติบโตนะฮะเพราะอีกห้าปีเราก็ไม่รู้ไงว่าตกลงเราเราเราเศรษฐกิจเราจะสามารถโตขึ้นไปได้กี่ปีถูกไหมครับแต่แน่นอนนะครับว่าก็อย่างที่ถามท่านผู้ชมไปในข่าวแรกของเราไงว่าที่สุดเนี่ยถ้าเราจะยกชั้นขึ้นกลายไปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เป็นประเทศรายได้สูงเนี่ย มันต้องขึ้นไปเท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับส่งเข้ามานะครับ ไม่ได้ยากเลยนะฮะแล้วก็ผมย้ำท่านผู้ชมไปอีกนิดนึงว่าเมื่อสักครู่เราได้เห็นแล้วนะครับว่า ค่าแรงขั้นต่ำแต่ละประเทศตอนนี้ถ้าเอาเข้าจริงๆนะ แพงสุดตอนนี้มาเลเซีย เอาตามแบบค่าจ้างที่เป็นตามประกาศของไตรภาคีและกระทรวงแรงงานแต่ละประเทศนะอย่าไปเอาแบบจ่ายจริงฮะจ่ายจริงยังไงก็สูงกว่าไอ้ค่าจ้างที่เป็นค่าค่าเฉลี่ยกลางของรัฐบาลถูกไหมฮะมาเลเซียตอนนี้ก็แพงสุดเลยครับสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทต่อวันพี่ไทยนะมาอันดับสองฮะสามร้อยยี่สิบแปดถึงสามร้อยห้าสิบสี่นะครับและที่บอกว่าถ้าขึ้นหกร้อยเนี่ยโอ้โหเวียดนามยิ้มเลยอินโดยิ้มเลยก็เพราะอะไรเราไปดูเพราะอินโดเนี่ยค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเขาหนึ่งร้อยสี่สิบสามสูงสุดก็สามร้อยห้าสิบเก้านะฮะส่วนเวียดนามเนี่ยนะครับเขามีอยู่ขั้นต่ำเขาหนึ่งร้อยหกสิบสามสูงสุดเขาสองร้อยสามสิบสี่เห็นไหมครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยก็กลายเป็นหลายคนที่จะคิดทันทีเลยครับว่าหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้น คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะพยายามย้ายถิ่นย้ายฐานมาซื้อบ้านอยู่ในจังหวัดที่จ่ายได้สูงสุด ซึ่งปกติมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ถ้ายิ่งแบบว่าโอ้โหถ้ามันทำได้หกร้อยเนี่ยโอ้โหไปกันใหญ่สองสองคืออะไรครับเจ้าของกิจการไซส์ เอส เอ็ม อี โอ้คงไม่รอดอีกห้าปีก็ไม่รู้เขาจะสามารถจะฟื้นเศรษฐกิจได้ป่ะแต่ก็ไม่แน่ถ้าบริหารเก่งๆมีเงินเยอะสุดท้ายก็จะต้องทำหรือเปล่าก็ไม่ทราบสามแน่นอนครับ ปลายเครื่องจักรเปลี่ยนไปเป็นแขนกลเกือบหมดลดการใช้คนอย่างแน่นอนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถูกไหมครับสี่เกิดอะไรล่ะครับ บริษัทต่างประเทศใช่ไหมฮะที่จะมาลงทุนก็อาจจะมองเลยครับว่าโอ้ถ้าอีกห้าปีนะถ้าอีกห้าปีขึ้นไปเนี่ยนะครับดูดูดูทรงกันแล้วเนี่ยนะฮะแรงงานเพื่อนบ้านรอบประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเร็วขนาดนั้นก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นต่างประเทศอาจจะชั่งน้ำหนักกันละ จ่ายแรงงานต้นทุนถูกยอมเสียเวลาพัฒนาคน เน็ตออกมาแล้วอาจจะดีกว่าจ่ายหกร้อยอยู่บ้านเราหรือเปล่าในห้าปีข้างหน้าอันนี้ก็อาจจะคิดเป็นสมการของเขาก็ได้ถูกไหมครับนั้นถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าเนี่ย ทยอยขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทต่อวันภายในปี สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ส่งเลยนะครับใครคิดว่าเป็นไปได้พิมพ์เป็นไปได้ครับใครคิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็พิมพ์คำว่าเป็นไปไม่ได้มาให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไปต่อกับประเด็นเรื่องพวกนี้กันนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes ของเรานะครับและไปตามต่อกันที่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง YouTube BTimes ด้วยนะครับไม่งั้นไม่เตือน